มาแล้วครับขบวน สี่หนึ่งห้า นะ กำลังจะเข้าจอดสถานีบ้านแฮดนะ
ตรวจสอบครับที่นี่สถานีบ้านแฮดที่นี่สถานีบ้านแฮดขอไปส่งที่จะลงสถานีบ้านแฮดก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องนะครับจอดเทียบสถานีชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถท้องถิ่นที่สี่หนึ่งห้าเดินทางรับส่งผู้โดยสารตลอดปลายทางสถานีหนองคายที่โปรดใช้การโดยสารและนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านแฮดแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีท่าพระสถานีขอนแก่นเป็นสถานีต่อไปขอบคุณครับ
วันนี้มาแปดคันนะ สี่หนึ่งห้า